อดใจบ่ได้จ้ะ อดใจบ่ได้ อดใจบ่ได้ อดใจไม่ได้ เห็นหยังเป็นบ่ได้จ้ะเพื่อนๆ โอ้ย หมากอีหยังยายลีก็บ่ฮู้คือกัน ได้ยินแต่เพิ่นว่ายายลีก็หลงล่ะ เบิ่งพุ้นน่ะ งามๆ มีแต่ฝักซื่อๆ จ้ะเพื่อนๆ พุ้นน่ะ งามบ่เพื่อนๆ งามบ่ งามบ่ ได้จ้าเพื่อนๆ พุ้นน่ะ งามหลาย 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 ซื่อๆ งาม โอ้ย มางามแท้เพื่อนๆ อดเก็บให้เบิ่งบ่ได้นะ มันซื่อดีฮะ ยาวจ้ะเพื่อนๆ คืองามๆ จ้ะนะ งาม ของแปลกๆ ก็อดเอามาให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ มันงามจ้ะ มันซื่อ ได้จ้าเพื่อนๆ นะ งามหลาย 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 เห็นแปลกๆ แน่บ่ได้ ยายลีก็ได้อยากถ่ายไปให้เพื่อนๆ เบิ่ง ให้เพื่อนๆ ชมจ้ะ ของแปลกของงาม ฝักคูน อดเก็บบ่ได้พุ่น อดเก็บบ่ได้จ้ะ ได้จ้าเพื่อนๆ พุ้นนะ งามหลาย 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 คืองามๆ จ้ะนะ งาม เนี่ย โอ้ย งามงาม ซื่อ ซื่อดี แปลกๆ ยายลีก็เห็นของแปลกๆ ซื่อนะ หลาย กองเอเล่อยู่พุ้นนะ มีแต่ฝัก แต่เพิ่นว่าเอาไปอันอีหยัง ฝักคูนนี่ เพิ่นว่าเอาไปเฮ็ดหยัง ไปหมัก ไปหมัก โอ้ มีแต่ฝักซื่อๆ เห็นของบ้านๆ ของบ้านๆ ยายลีก็อด ฝักคูนแก่เพิ่นโลนนี่นะหมู่เนี่ย หลายขนาด ยายลีก็อดถ่ายไปให้เพื่อนๆ เบิ่งบ่ได้จ้ะ นะ มีแต่ฝักซื่อนะ หลาย กองเอเล่อยู่พุ้นนะ มีแต่ฝัก โอ้ย หมากอิหยังยายลีก็บ่ฮู้คือกัน ได้ยินแต่เพิ่นว่ายายลีก็หลงล่ะ เบิ่งพุ้นนะ งามๆ มีแต่ฝักซื่อๆ จ้ะเพื่อนๆ พุ้นนะ ฝักซื่อๆ เห็นก็อดบ่ได้เนาะ เห็นก็อดถ่ายบ่ได้จ้ะเพื่อนๆ พุ้นนะ อดใจบ่ได้จ้ะ อดใจบ่ได้ อดใจบ่ได้ อดใจไม่ได้ เห็นหยังเป็นบ่ได้จ้ะเพื่อนๆ ยายลีเห็นมันงาม มันซื่อ ยายลีก็อยากเอามาให้เพื่อนๆ เบิ่งจ้ะ ซื่อๆ มีแต่ฝักซื่อๆ ของแปลกๆ ก็อดเอามาให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ มันงามจ้ะ มันซื่อ มีแต่ฝักซื่อๆ เห็นของบ้านๆ ของบ้านๆ ยายลีก็อด มีแต่ฝักซื่อๆ เห็นของบ้านๆ ของบ้านๆ ยายลีก็อดกัน เห็นบ่ได้ งามๆ มีแต่ฝักซื่อๆ จ้ะเพื่อนๆ มีแต่ฝักซื่อๆ อยู่เนี่ย โอ้ หลายๆ มาพ้อของแปลกหูแปลกตากัน เห็นบ่ได้ แต่เพิ่นว่าเอาไปอันอีหยัง ฝักคูนนี่ เพิ่นว่าเอาไปเฮ็ดหยัง ไปหมัก ไปหมัก โอ้ ของแปลกๆ ก็อดเอามาให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ มันงามจ้ะ มันซื่อ เนี่ย โอ้ย งามงาม ซื่อ ซื่อดี แปลกๆ ยายลีก็เห็นของแปลกๆ ได้จ้า เพื่อนๆ พุ้นนะ งามหลาย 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 ของแปลกๆ ก็อดเอามาให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ มันงามจ้ะ มันซื่อ เห็นแปลกๆ แน่บ่ได้ ยายลีก็ได้อยากถ่ายไปให้เพื่อนๆ เบิ่ง ให้เพื่อนๆ ชมจ้ะ ของแปลกของงาม ฝักคูนได้จ้า เพื่อนๆ พุ้นนะ งามหลาย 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 เนี่ย โอ้ย งามงาม ซื่อ ซื่อดี แปลกๆ ยายลีก็เห็นของแปลกๆ มีแต่ฝักซื่อๆ เห็นของบ้านๆ ของบ้านๆ ยายลีก็อด ยายลีเห็นมันงาม มันซื่อ ยายลีก็อยากเอามาให้เพื่อนๆ เบิ่งจ้ะ ซื่อๆ มีแต่ฝักซื่อๆ เพื่อนๆ อดเก็บให้เบิ่งบ่ได้นะ มันซื่อดีฮะ ยาวจ้ะเพื่อนๆ อยู่เนี่ย โอ้ หลายหลาย มาพ้อของแปลกหูแปลกตา ยายลีเห็นมันงาม มันซื่อ ยายลีก็อยากเอามาให้เพื่อนๆ เบิ่งจ้ะ ซื่อๆ มีแต่ฝักซื่อๆ อยู่เนี่ย โอ้ หลายหลาย มาพ้อของแปลกหูแปลกตา ซื่อนะ หลาย กองเอเล่อยู่พุ้นนะ มีแต่ เห็นบ่ได้ อดใจบ่ได้จ้ะ อดใจบ่ได้ อดใจบ่ได้ อดใจไม่ได้ เห็นหยังเป็นบ่ได้จ้ะเพื่อนๆ เพื่อนๆ เบิ่ง ฝักคูน ฝักคูนหรือว่าหมากคูนเพื่อนๆ หลายขนาด กองเอเล่ ของแปลกๆ ก็อดเอามาให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ มันงามจ้ะ มันซื่ออยู่เนี่ย โอ้ หลายหลาย มาพ้อของแปลกหูแปลกตาได้จ้า เพื่อนๆ พุ้นนะ งามหลาย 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 เพื่อนๆ เบิ่ง ฝักคูน ฝักคูนหรือว่าหมากคูนเพื่อนๆ หลายขนาด กองเอเล่ มันซื่อ งามบ่เพื่อนๆ งามบ่ งามบ่ อดเก็บบ่ได้พุ่น อดเก็บ อดเก็บบ่ได้จ้ะ อดเก็บบ่ได้พุ่น อดเก็บ อดเก็บบ่ได้จ้ะ เบิ่งพี่น้อง งามคัก มีแต่ฝักซื่อๆ พุ้น ยายลีเห็นก็อดถ่ายบ่ได้จ้ะนะ ยายลีเห็นมันงาม มันซื่อ ยายลีก็อยากเอามาให้เพื่อนๆ เบิ่งจ้ะ ซื่อๆ มีแต่ฝักซื่อๆ ได้จ้า เพื่อนๆ พุ้นนะ งามหลาย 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 แต่เพิ่นว่าเอาไปอันอีหยัง ฝักคูนนี่เพิ่นว่าเอาไปเฮ็ด เฮ็ดหยัง ไปหมัก ไปหมัก โอ้ ซื่อๆ งาม โอ้ย มางามแท้ ฝักคูนแก่เพิ่นโลนนี่นะหมู่เนี่ย หลายขนาด นี่ก็อดถ่ายไปให้เพื่อนๆ เบิ่งบ่ได้จ้ะ นะ มีแต่ฝัก มีแต่ฝักซื่อๆ เห็นของบ้านๆ ของบ้านๆ นี่ก็อดใจบ่ได้จ้ะ อดใจบ่ได้ อดใจบ่ได้ อดใจไม่ได้ เห็นหยังเป็นบ่ได้จ้ะเพื่อนๆ อยู่เนี่ย โอ้ หลายหลาย มาพ้อของแปลกหูแปลกตา ฝักซื่อๆ เห็นก็อดบ่ได้เนาะ เห็นก็อดถ่ายบ่ได้จ้ะเพื่อนๆ พุ้นนะ